คำเตือน รายการนี้คนแคสชอบพูดคำหยาบคาย และสำหรับผู้ที่ทนฟังคำหยาบคายไม่ได้ก็ปิดเสียงไปซะ นะไอ้ ทาดามสวัสดีครับพบกับรายการ Sky Game TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟของ ซับซ่าปะวะ เปลี่ยน อันนี้ผมมาเล่นสกายวอลนะ เอ้ยไม่ใช่สกายวอลดีเบสวอล ซึ่ง เบสวอลนี้ผมชอบเล่นคนเดียวนะของเซิร์ฟ ซับซ่านะ แต่ถ้ามีพวกมาเล่นด้วยก็น่าจะโอ เวลาสำคัญนะ เวลาสำคัญสุดๆ ถึงไม่ถึง โอเคได้สุดสัตว์ 16 แล้ว16แล้วโอเคแล้วเนี่ย มา โอเคพร้อมโชว์แมนครับ ไม่ครับจะโอ้ยเนี่ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเพื่อน ทำเป็นโชว์เทพไอ้สัส ไม่ต้องมาโชว์ครับ โชว์แล้วตายไม่ต้องโชว์เอาจริง ใครกลัวล่ะสัตว์ The one to face no I do. สองคนก่อน สองคนก่อนสองคนก่อนสองคนก่อน สองคน นี้ช่างอันตรายแต่เรา อายุ อ่ะอ่ะอายโย อ่ะอายโย อ่ะอ่ะปะปะลา
เนี่ยแล้วมึงเนี่ย ผมว่ามันกำลังไปทุบเตียงผมนะ ผมอยู่สีน้ำเงิน ไม่เป็นไรครับ สีก็อยู่นี้ มึงทุบใคร อยู่บนนะ ใครเร็วใครได้ดิ ผมไม่ยอมมาผมไม่ยอมมาจริง จ้ามาแล้วจ้า จ้า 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 วัดเจ้าลิ้น ให้ตายเถอะเพื่อน โอ้ซาร่าเจ้าทำอะไรอะซาร่า
โอ้ my god
เจ้ากำลังจะหนีไปไหนอะซาร่า ชนะครับ ผมบอกแล้ว เบสบอลผมเป็นที่หนึ่ง นะเพราะงานแบบนี้ผมถนัดนะครับ การเร็วๆเนี่ย นะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์
แล้วก็ subscribe กันด้วย นะครับ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปละ
บ๊ายบาย อู้
หนุกนะเนี่ย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีก แคปมานะครับ มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
บ๊ายบาย ไปละ